おはようございます。先生น้ำอุ่นです。Tubkaew 幼稚園で日本語を教えています。今日はジョジョ探そうゲームを勉強しましょう。皆さんできますか？はい、できます。สวัสดีค่ะผู้ปกครองทุกท่านนะคะ และก็เด็กๆทุกคนด้วยนะคะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับเซนเซน้ำอุ่นในกิจกรรมเสริมพิเศษภาษาญี่ปุ่นนะคะ ซึ่งวันนี้เราจะมาหาและก็ดูเกมนะคะ ในเกมของหาอะไรเอ่ย เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยนะคะ เด็กๆนะคะ อาจจะเห็นได้จากสไลด์ที่อยู่ข้างๆเซนเซนะคะ หรืออาจจะเห็นได้จากวอลเปเปอร์ของเซนเซด้านหลังนะคะ ว่าวันนี้เราจะเรียนรู้ในเรื่องของอะไรกันนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะじゃじゃーん、皆さん知りますか？ここは何の動物ですか？わーお、ジョジョ、綺麗にジョジョです。ひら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 。わー、ここはジョジョです。ジョジョです。ジョジョนะคะก็คือผีเสื้อเด็กๆพูดตามเซนนะคะโจโจもう一回話します。せーの、โจโจผีเสื้อนั่นเองนะคะ เป็นยังไงคะ ผีเสื้อของเซตัวใหญ่มากเลยสำหรับวันนี้นะคะ เซนเซจะมีในเรื่องของอะไรนะคะ มาให้เด็กๆทุกคนได้เรียนรู้กันนะคะ เดี๋ยวเราไปเล่นเกมพร้อมๆกันเลยค่ะว้าว 綺麗な花です。ดอกไม้นี้สวยไหมคะเด็กๆทุกคน สวยใช่ไหมคะチョチョはどこにいますか？เรามาดูกันดีกว่าว่าผีเสื้ออยู่ตรงไหนของดอกไม้เอ่ย เด็กๆรู้ไหมคะここですか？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 どこですか？お、ここですか？เด็กๆรู้ไหมคะว่าอยู่ตรงไหนเอ่ยของดอกไม้ มีดอกไม้เต็มเลยนะคะเด็กๆทุกคน本当ですか？อันนี้หรือเปล่านะ เด็กๆว่าใช่ไหมคะ เด็กๆว่าใช่ไหมเอ่ย เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะ ว้าว โจโจですโจโจซังですฮิรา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 เป็นไงคะ ผีเสื้อของเราสีอะไรเอ่ยอาไคเดสผีเสื้อของเราสีแดงแล้วนะคะกำลังบินใหญ่เลยฮิรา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  これはお友達です。สองคนนี้เป็นเพื่อนกันนะคะว้าวโจโจซังはどこにいますかตอนนี้พี่ผีเสื้อของเราอยู่ที่ไหนเอ่ยเด็กๆรู้ไหมคะどこかなどこかな皆さん知ってますかどこかな何何皆さん知りますかどこかなわาวここですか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 เด็กๆว่าใช่ตรงนี้ไหมเปล่าคะเด็กๆว่าใช่ตรงนี้หรือเปล่าคะไหนขอเสียงเด็กตอบเซนเซเสียงดังๆเลยนะคะはいはここはジョジョさんですかわーここはリボンジョジョさんですね。ひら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 ว้าวผีเสื้อของเพื่อนทั้งสองคนนี้นะคะเป็นผีเสื้อพี่โบของเรานั่นเองนะคะผีเสื้อพี่โบของเราสีอะไรคะเด็กๆอาไคเดสสีอะไรคะเด็กๆสีแดงนั่นเองค่ะกำลังบินใหญ่เลยฮิรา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 ジョジョさんどこにいますか先生、サングラスと見て皆さん見ますかเด็กๆคะเด็กๆเห็นเด็กผู้หญิงคนนี้ไหมเอ่ยว่าใส่แว่นกันแดดสีดำด้วยนะคะเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าพี่ผีเสื้อของเราอยู่ที่ไหนเอ่ย皆さん知りますかサングラスジョジョさんですかผีเสื้อใช่ตรงนี้หรือเปล่าคะใช่กิ๊บตรงนี้หรือเปล่าหรือว่าผีเสื้อใช่โบตรงนี้หรือเปล่าเด็กๆคะรู้ไหมคะว่าตรงไหนเอ่ยเอ๊ะหรือว่าจะเป็นแว่นตากันแดดอันนี้サングラスはジョジョさんですかมาดูกันดีกว่านะคะเด็กๆว่าใช่พี่ผีเสื้อหรือเปล่าว้าวว้าวサングラスはジョジョさんですひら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 นะคะกลายเป็นอะไรคะพี่ผีเสื้อตัวสีอะไรเอ่ยตัวสีดำนั่นเองนะคะคุโรโจโจซังเดสผีเสื้อสีดำนะคะเด็กๆทุกคนเด็กๆเก่งมากๆเลยนะคะโออิชิโซดะเนะว้าวบูโดเดสภาพนี้คือรูปของอะไรเอ่ยคะเด็กๆเด็กๆรู้ไหมคะบูโดแปลว่าองุ่นนั่นเองนะคะジョジョさんはどこですかどこかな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 อยู่ตรงไหนเอ่ยคะเด็กๆพี่ผีเสื้อของเราอยู่ตรงไหนคะเด็กๆรู้ไหมเอ่ยว้าว皆さんここですか本当ですかตรงนี้หรือเปล่า ใช่หรือเปล่าคะเด็กๆ ถ้าใช่ขอเสียงเย่ดังๆเลยค่ะ เย้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าจะใช่พี่ผีเสื้อของเราหรือเปล่านะคะเด็กๆ ว้าวここですかここですかว้าว紫ジョジョさんですひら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 กลายเป็นพี่ผีเสื้อตัวสีอะไรเอ่ยคะเด็กๆ สีม่วงนั่นเองนะคะมุราซากิโจโจซังเดสกลายเป็นพี่ผีเสื้อสีม่วงนั่นเองนะคะเด็กๆทุกคนเก่งมากเลยค่ะこの朝ごはんですสิ่งนี้นะคะก็คืออาหารเช้านะคะของเด็กๆทุกคนเลยนะคะ สมมุตินะคะยกตัวอย่างนะคะเรามาดูนะคะว่าอาหารเช้าของเรามีอะไรบ้างเอ่ยハムと目玉焼きですハムก็คือแฮมนั่นเองนะคะเมดามายากิก็คืออะไรเอ่ยเด็กๆรู้ไหมคะเมดามายากิก็คือไข่ดาวนั่นเองนะคะเจโจซังวะโดโคนิอิมัสกะผีเสื้อนะคะ พี่ผีเสื้อของเราอยู่ตรงไหนเอ่ยมุซุกาชิเนะยากหน่อยนะคะเด็กๆทุกคน เดี๋ยวเรามาทายกันดูนะคะここですかここですかここですかこれは何ですか何何何皆さん知りますかถ้าใครว่าเป็นแฮมนะคะ ใครว่าเป็นแฮมยกมือขึ้นค่ะ หรือว่าใครว่าเป็นพี่ไข่ดาวคะอันไหนเอ่ยนะคะ เดี๋ยวเรามาลองดูนะคะ ว่าจะใช่ที่เด็กๆคิดกันหรือเปล่านะคะこれは目玉焼きです。おー、ジョジョさんですか3、2、1ว้าวโจโจซังです。目玉焼きジョジョさんです。ひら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 พี่ผีเสื้อของเรากลายเป็นอะไรคะเด็กๆ ว้าว กลายเป็นพี่ผีเสื้อไข่ดาวนั่นเองค่ะเด็กๆ次はかわいい女の子ですต่อไปนะคะ เป็นรูปของเด็กผู้หญิงที่น่ารักมากๆเลยนะคะโจโจซังวะโดโคนิอิมัสกะโจโจซังของเรานะคะ พี่ผีเสื้อของเราอยู่ที่ไหนเอ่ย เอ๊ะอยู่ที่กิฟหรือเปล่า เอ๊ะอยู่ที่ผมหรือเปล่า อยู่ที่ไหนนะ皆さん知りますかนั่นนี่นั่นนี่นั่นนี่ตรงไหนนะ เด็กๆช่วยกันเซทายหน่อยได้ไหมคะ ว่าพี่ผีเสื้อของเราอยู่ตรงไหนเอ่ย これですか？本当ですか？ตรงนี้หรือเปล่านะ เดี๋ยวเด็กๆนะคะ มาดูพร้อมๆกันนะคะ ว่าใช่ตรงนี้หรือเปล่า ว้าว 3 2 1 ว้าว โจโจซังです ว้าว โจโจซังนะคะ กลายเป็นชุดนะคะของเด็กผู้หญิงที่แสนน่ารักคนนี้นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาบินไปพร้อมๆกันเลยนะคะฮิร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 ะ เด็กๆคะพี่ผีเสื้อของเรานะคะกลายร่างออกมาเป็นจากชุดนะคะกลายร่างออกเป็นผีเสื้อเรียบร้อยแล้วนะคะ เด็กๆทุกคนเก่งมากๆเลยค่ะ แล้ววันนี้นะคะเซนเซนะคะก็มีความรู้ที่จะสอดแทรกนะคะในเรื่องของภาษาญี่ปุ่นเช่นเดียวกันนะคะ ในหน่วยของงามแบบไทยนะคะ วันนี้เด็กๆน่าจะรู้แล้วนะคะว่าขอบคุณภาษาญี่ปุ่นนั้นพูดว่าอย่างไรนะคะ นั่นก็คืออะไรเอ่ยありがとうございますเด็กๆรู้แล้วใช่ไหมคะ เพราะว่าในทุกบทเรียนเลยนะคะเซนเซก็จะพูดก่อนจบนะคะ หรือว่าการที่เรานะคะได้รับของจากผู้ใหญ่ หรือขนบธรรมเนียมประเพณีไทยเช่นเดียวกันนะคะ เด็กๆก็ต้องพูดคำว่าขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะ แต่ประเพณีและวัฒนธรรมของประเทศญี่ปุ่นก็คือจะเอามือวางไว้บนหน้าขานะคะ ของตัวเองนะคะ และก้มศีรษะลงไปนะคะ และพูดว่าありがとうございますนะคะ และอีกคำนึงนะคะ นั่นก็คือคำว่าขอโทษนะคะ ขอโทษครับ ขอโทษค่ะนะคะ มีอยู่คำหนึ่งที่เซนเซจะสอนนะคะ ซึ่งเป็นคำสุภาพนะคะเซนเซจะสอนแค่หนึ่งคำเท่านั้นนะคะ นั่นก็คือごめんなさいもう一回話しますごめんなさいごめんなさいนะคะ เป็นรูปสุภาพนะคะในการขอโทษนะคะ เด็กๆนะคะ ไม่ว่าจะทำสิ่งที่ดีหรือไม่ดี หรือสิ่งที่เด็กๆตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตาม เมื่อทำผิดไปแล้ว เด็กๆต้องรู้จักพูดคำว่า ขอโทษครับ ขอโทษค่ะ ซึ่งภาษาญี่ปุ่นพูดว่าเซโนะโกเมนนาไซもう一回話しますเดี๋ยวเรามาพูดพร้อมกันอีกหนึ่งรอบนะคะโกเมนนาไซ ก้มลงไปนะคะ เท่านี้เองนะคะ งามแบบไทยนะคะ ที่จะสามารถบูรณาการกับภาษาญี่ปุ่นได้นะคะ เด็กๆสำหรับวันนี้นะคะ皆さん今日はちょちょさん勉強しましたですから一生懸命です。頑張りましょう。拍手皆さん上手です。เดี๋ยวเรามาพูดนะคะさよなら先生さよなら園長さよならみんなさよならさよならพร้อมกันนะคะ เด็กๆพร้อมไหมคะ ง่ายมากเลยนะคะยกมือขึ้นมาสองข้างเลยค่ะนะคะพาไปพร้อมกับเซนเซเลยนะคะさよなら先生แปลว่า bye bye เซนเซนะคะさよなら園長แปลว่า bye bye ท่านผู้อำนวยการด้วยนะคะさよならみんなแปลว่า bye bye ทุกๆท่านเลยนะคะさよならさよなら bye bye เด็กๆทุกคนเลยนะคะ おしまい。